เฮ้ย
เป็นไรอีกอ่ะโหเข้ามาที่นี่ทีไรต้องถอนหายใจทุกทีเลยนะ
เพราะฉันเข้ามาที่นี่แล้วฉันรู้ไงว่าฉันต้องเหนื่อยขนาดไหนปกติแกเข้ามาแกไม่เหนื่อยหรอ
ฮึ ฉันเพลิดเพลิน
ถ้าอย่างนั้นแกช่วยสร้างหน่อยละกันฉันว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่ดีนะเหมาะแก่การสร้างบ้านเพราะว่าฉันคิดว่าของเล่นพวกนี้มันทำให้ฉันดูแบบว่าสดใสแล้วก็ดูร่าเริงด้วยอะคิดถึงสมัยเด็กจังเลยอะตอนที่ฉันมีของเล่นเยอะๆฉันไม่อยากจะขิงแกหรอกนะฉัน
เฮ้ย สร้างบ้านของเล่นเหรอ อะไรอ่ะ
มีตุ๊กตาตัวใหญ่เบิ่ม
ฉันมีตุ๊กตาแบบ ตุ๊กตาหนังอะไม่ใช่ตุ๊กตาแบบน่ารักอะ เพราะว่าฉันแพ้ฝุ่น
ตุ๊กตาหนัง อ๋อดีแล้วแหละที่แกไม่เล่นน่ะ
ทำไมอะ
เอ้าก็แกแพ้ฝุ่นไม่ใช่หรออีกอย่างหนึ่งตุ๊กตาสมัยเด็กฉันจำได้ว่ามันก็มีราคาที่ค่อนข้างแพงด้วยนะมาค่ะทุกคนครั้งนี้เนี่ยก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาสร้างบ้านกันนะคะต้องบอกเลยว่าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุ๊บแจงและน้องปาง
ใช่ สวีวีวี เย้
วู้ฮู้ ครั้งนี้เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox IKEA สามศูนย์ศูนย์แปด นั่นเองค่ะเห็นเขาบอกว่ามันมีอัปเดตใหม่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเพราะว่าเท่าที่เราวิ่งมาตลอดแบบสองวันเต็มๆไม่สิหนึ่งวันก็ได้เพราะว่าตอนนี้มัน day หนึ่งเองก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะ
เดี๋ยวเราสร้างบ้านกันก่อนละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นธีมของเล่นเนี่ยเอาธีมแบบสวยๆเราเคยสร้างบ้านบอลไปรอบนึงแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะสร้างให้มันเป็นแบบว่าบ้านธรรมดา
ใช่
แบบไม่เสก
โอเคจัดไปร้านของเล่นเราก็เคยทำมาละ ครั้งนี้เนี่ยเราจะบอกว่าพวกเราสองคนจะไม่ใช้
อืม
mod หรือว่าการเป็นแอดมินในการเสกของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทุกคนเราจะตั้งใจสร้างบ้านให้แบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้
ใช่ back to basic เนาะ
เออไม่ก๊อปปี้ด้วยใช่ปะ
ไม่ก๊อป
เอ้ยตึงเกินจะรอดไหมว่าปกติเราสร้างบ้านกันไม่ค่อยรอดนะถ้าเราเราไม่ใช้ mod อะ
มันรอดแต่ว่าแค่เราอ่ะจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไงอุ้ยฉันขอ waypoint ก่อน คือที่เนี่ยมันสามารถ
เออ
waypoint ได้ใช่ไหมเราจะไม่ทำอะไรเลย
โอเคเราจะไม่ใช้ mod เด็ดขาดแต่ฉัน จะพยายามสร้างบ้านให้มันมีพวกกระจกด้วยเราจะได้มองออกไปข้างนอกได้นะคะเวลาพนักงาน
waypoint waypoint
ikea มาเราจะได้รู้ว่าโอ้พนักงานมาแล้วนะอะไรอย่างงี้
เฮ้ยทำให้มันมีสวนหน้าบ้านด้วยดีกว่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิแต่ต้องรีบสร้างหน่อยนะเพราะว่าอีกสักพักนึงเนี่ยมันก็จะมืดแล้วนะปาง
เฮ้ยตัวนี้มีแอปเปิลด้วยน่ารักอะ
อุ๊ย
มันเสียงอะไรหวึ่งหวึ่งวะพี่แจง
อืมไม่รู้เหมือนกันแมงวันเปล่า
น่ารำคาญ
มาแล้วแต่ฉันจะสร้างพื้นข้างบนนะ
จัดจัด จ้าดี พื้นด้านบนเพดานหรือเปล่า
ไม่ใช่พื้นข้างบนเออเพดานเพดานขอโทษได้ไหมล่ะฉันก็พูดผิดบ้างอะไรบ้าง
ตลกอะแกเรียกเพดานว่าพื้นด้านบน
<laughs> มันก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ไอ้ตุ๊กตาอันเนี้ยฉันไม่ค่อยชอบมันเลยอะรู้สึกแบบไม่ถูกชะตามาก
จัด จ้า ทำไมอะ น่ารักเดียว
ๆมันจะมีตุ๊กตาไหนที่เรารู้สึกเกลียดขนาดนี้ไหมว่า
ตาอัญเชิญยังไงล่ะ
ยูเบิร์ตเนี่ย แกจำไม่ได้หรอที่เราอัญเชิญอะไรมาแล้วแบบ มันออกมาจริงๆอะ
มันสุดยอดนะ
แล้วทำไมเก้าอี้มันเละขนาดนั้นอะ
มันก็ยากเหมือนกันนะ ไม่ก็เดี๋ยวเอามากองไว้ก่อนไงเดี๋ยวเราค่อยทำทีเดียวไง
อ๋องั้นถ้าเอาโซฟาออกแล้วกันมีความรู้สึกว่ามันจะรกอะ
แม่มาทำเป็นผนังก็ได้นั่น
ได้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 เอาโต๊ะมาด้วยดีกว่า
อุ้ยอีกแค่หนึ่งนาทีจะถึงเวลาแล้วอุ้ยตื่นเต้นไม่ได้หนีพนักงาน ikea มาตั้งนาน
แต่มัน day หนึ่งเองนะไม่น่ามีพนักงาน ikea หรอกมั้งฉันว่า
แต่เราก็ไม่ได้หนีมานานมากแล้วนะเต้นเนาะ
อืมน่าจะต้องใช้เวลาแบบว่าสัก สี่ห้าวันนะพนักงานถึงจะออกมาหรือเปล่าน่าจะปลอดภัยอยู่นะ
เอาไกลอีกปะเอาแค่นี้พอแล้วนะ
สุดยอดเอาจริงๆอะถ้าแบบว่าเราไม่ใช้มอดอะพูดตรงๆนะสร้างไม่ทันนะบ้านหลังหนึ่งอะก็คือต้องแบบ หาอะไรเล็กๆอยู่ด้วยอย่างเช่นอย่างนี้
อะไรอย่าพึ่งดิอย่าไปคิดเยอะมันไม่มีอะไรเพราะมันเป็นแค่ day หนึ่งไง
โอเค ฉันขอเตรียมอันนี้ไว้ด้วยละกันเผื่อไว้
เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะพอเอาเก้าอี้อ่ะมาแบบว่าวางข้างบนแบบเนี้ยเหมือนเป็นหลังคาน้อยเลยอ่ะน่ารัก
นี่ฉันเตรียมเผื่อไว้ปัง
เฮ้ย ถึงเวลาแล้วเหรอ
อะไรหรอ
อุ้ย
อุ้ยมืด
ไฟดับแล้ว จากไป ไม่ไหวติง ไงล่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ยเอาตรงๆพอเรากลับมาเล่นแล้วแบบว่าไม่ใช้มอนนี่บรรยากาศในนี้น่ากลัวจริงๆนะ
อะไร ฉันว่านะต้องไปหาไฟเพิ่มแน่เลย
เออ ไปช่วยกันหาไฟปะ เออ นี่เอาไปก่อนหนึ่งดวง
นี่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 ฉันเจอไฟสีแดง
ฉันได้ยินเสียงอะไรตึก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 
ฉันก็ได้ยินแต่ฉันว่ามันน่าเป็นสถานการณ์ธรรมดา
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ไอ้ปัง
ฮะ
ฉันเจออะไรไม่รู้ตัวแดงๆอ่ะมันอยู่บนหัวฉัน
อะไร
ช่วยด้วย
พนักงาน ikea แบบอยู่ในไฟแดงเหรอ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ้าวไม่จริง
อะไรอ่ะ
แกมีแกมีบ้านพักตากอากาศใช่เปล่า
เนี่ยดูตรงเนี้ย อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะแดงๆอ่ะ
แกแกแกฉันหนีมาฉันหนีมาฉันหนีมา
มันติดมันติดปังมันติด
แก คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไงมันมืดขนาดนี้ฉันมองไม่เห็นเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ปัง
เฮ้ยแกน่ากลัวมาก
Five Nights at Freddy's
เฮ้ย แกโคตรหลอน ว้าวน่ากลัวอยู่นะเนี่ยแต่ว่าเขาไม่กลัวหรอกก็คือใครมันจะไปกลัวเรา ตัวแค่นี้เอง
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ฉันว่านะมันน่ากลัวขนาดนี้เรารีบสร้างบ้านเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ปลามันเตะฉันกระเด็น
อะไร
อุ้ยน่ากลัวเกิน
เฮ้ย ตัวแค่นี้ใครเขาจะไปกลัวบ้าบ้าบ้าเปล่าอุ้ยแต่ดูตามาดิถลนด้วยอะ
อืม เออ เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะไม่ทำอะไรเราได้เลย
โอ้เราก็นึกกลัวไปเอง
ขังขังปังขังขังตัว Five Nights at Freddy ไว้ในนี้นะคะไม่ให้มันเดินไปไหนได้เพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่ามันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะอันตรายกับพวกเราก็ได้มันอันตรายเกินไปฉันไม่สามารถปล่อยแกไว้ในนั้นได้จริงๆนะขอโทษทีนะเจ้าหมี
พวกแกยังไม่รู้จักฉันดีพอ อย่าให้ฉันหลุดไปได้นะ ฉันจะฆ่าแกให้ตายให้หมด
เมื่อกี้พูดภาษาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง ขังไว้ขังไว้อย่าให้มันออกมา โอ้ ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อไหร่จะเช้าสักทีนะ
ไอ้ปัง
อะไร
ไอ้ปั มันมีมาอีกตัวหนึ่ง
พี่แจง เฮ้ย
เฮ้ยมันหลุดมาแล้วไอ้ปางมันหลุดมาแล้วช่วยด้วยฉันจะตาย
มีตัว ฉันฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันหนีมันอยู่ฉันหนีมันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันกระดึกกระดึกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แจงแกเอาตัวรอดนะเพราะว่าฉันโดนไล่แล้ว
มันฆ่าฉัน เฮ้ย
โอ้
สว่างพอดี
ดีมาก
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้หนังสยองขวัญมากแกตัวสีฟ้ามันมาปุ๊บมันมาข้างหลังฉันแล้วฉันไม่เห็นน่ะ
โอ้โหน่ากลัวสุดๆแล้วดูมันเดินนี่
เออ
สวัสดีครับ
อุ้ย
เด็กๆที่น่ารัก
ใจมันต่างกันเลยอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ikea ครับ
โอ้โห ตอนนี้กับตอนนั้นนี่คือต่างกันลิบลับเลยนะ ตอนนั้นไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
ยังดีนะที่มันมีแค่สองตัว
แล้วดูมันถือมีดดิ นายถือมีดมาทำไมอ่ะถ้านายแบบต้องมาดูแลเด็กๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ ผมเอามีดมาเพื่อปอกผลไม้ให้
คุณหนูหนูกินเนื้อ
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
สร้างบ้านเถอะพี่แจง ชาวบ้านนะถ้ามันมีแค่สองตัวเรายังพอจับตามองมันได้อยู่
โอ้โหแล้วมาทั้งฟ้าทั้งแดงเลยเออน่ากลัวไอ้ปางรีบสร้างบ้านเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีทางออกเสมอเพื่อน
โอ้โหแล้วบ้านเราอย่างรกตอนเนี้ย ฉันเริ่มเลยแล้วกันโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าอัปเดตใหม่รอบนี้ของเราก็คือ
ไม่เป็นไร
มี
Right now I
Five Nights at Freddy's มาอยู่ใน
ready
ikea คือตัวสีฟ้ามันเล็กกว่าตัวสีแดงนะแต่ตัวสีแดงนี่คือแบบว่าด้วยความที่เขาตัวใหญ่เขาก็เลยอาจจะแบบว่าติดบั๊กได้แบบง่ายอ่ะ
แต่ตัวเล็กเนี่ยยังดีนะที่แบบว่ามีแมปละสองตัวอะไรแบบเนี้ยแต่แต่มันอยู่ใกล้บ้านเราเกินไปแล้วเรามีเวลาแค่สี่นาทีในการทำบ้านให้เสร็จนะพี่แจง
รีบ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 
ไม่งั้นเนี่ยคืนนี้เราไม่รอดแน่
เราก๊อปปี้วางไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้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 
โอเคโอเคมันจะโกงเกินไปเราบอกแล้วนะคะว่าเราจะไม่เสกและไม่ใช้ mod อะไรทั้งสิ้นฉันเอาพาเลตนะ
สามนาทีครับสามนาที
pallet pallet มาแล้ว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  โหกดดันนะต้องรีบสร้างบ้านภายในแบบสามนาทีให้ตายเถอะ ตายแน่เราตายแน่
และแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมรอบนี้คือพวกเราเล่นแบบ ไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่ดิ
สิ่งที่ตามมาคือหิว
เลือดก็ไม่มีข้าวก็หิว ไอ้ฟางเอาไปหาอาหารให้กินหน่อยดิฉันจะตายแล้วอ่ะ
ค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปนี่ไงเนี่ยมีแอปเปิ้ล
เฮ้ยแกอย่านะฉันขอฉันขอ แถวเนี้ยมันน่าจะมีแบบอาหารอยู่นะ ฉันน่าหมดตัวแล้วเว้ยไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย
ฉันเห็นมันมีอันอะไรน่ะ
เฮ้ยมีโรงอาหารมีโรงอาหาร
โรงอาหารน่ะ
ฉันเก็บละ
ไปไปไป
ของใครของมัน
เอ้ยเราด้วยขอขอด้วยเฮ้ยพี่แจงมันไม่เห็นยา ขอก่อนละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าไปเก็บ โดนัทแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าวู้
อุ้ยอุ้ยเราไม่เคยตื่นเต้นกับการกินอาหารมานานแล้วนะ
เออนี่ตื่นเต้นเวอร์
ปกติเราสร้างเป็นแบบว่าสร้างอ่ะทุกคนเพราะว่าเราชอบสร้างไง
ใช่ ใช
ตอน่นี้เนี่ยเรา challenge ตัวเองกันอีกรอบนึง
เราต้องหาของเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าอุ๊ยฉันเจอกระเป๋ายา อาหารก็ต้องหา ขอเก็บยาแป๊บโอ้ยแต่ตัวเต็มนะเนี่ย เอาเร็วๆๆตามไป ขอเก็บกระเป๋ายาก่อนอุ๊ยเต็มแล้วอะ ฉันกำลังกลับบ้านรอแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ฉันอะจะเอาทีวีมาเปิดในบ้านเพื่อให้มันมีแสง
อ่ะ
แต่ว่ามันมีเรื่องหลอนเกิดขึ้นนะดิแกมาดูนี่
เฮ้ย เห็นแล้ว
เฮ้ยแกมันบ้าไปแล้วแกลองเปิดเครื่องนี้ดู
อุ้ย
โอ้ย
อันนี้ปกติแต่อันนี้คืออะไรอ่ะมันหลอกหลอนเราอ่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันน่ะมาดูดิตอนกลางคืนมันจะมีอะไรปะน่ากลัวเฮ้ยพี่แจง
อุ้ย อะไร
ทีทีทีวี
ทำไมอ่ะเอ้า
เฮ้ย
มันหายไปแล้วอ่ะหายไปไหนอ่ะ
แก ไม่รู้
อะไรวะเนี่ยงงฉันคิดว่านะทีวีมันน่าจะเสียหรือเปล่า
แกมันหายไปอีกแล้ว
มันไอ้สีฟ้ามันออกมา
ผลักไม่ได้ด้วยพี่แจงพี่แจงพี่แจง
เข้ามาปาเข้ามาปาเข้ามาเข้าบ้านเข้าบ้าน
แกเร็วแกเร็วแกไปแก
ใช่แกสไลด์มา
ใช่ดิฉันพยายามแล้วเฮ้ยหรือว่าแกเราต้องปิดทีวีปิดทีวีเลย
ห้ามเปิดทีวีไม่งั้นมันออกมาไอ้ปัง
ฉันจะเสี่ยงชีวิตเอาไว้ปิดนะ
โหฉันก็ว่าอยู่เพราะว่าบางครั้งอ่ะพอเราเปิดทีวีเราเจอตัวมันแล้วพอเปิดมาไม่มีมันตัวมันก็ออกมา
เฮ้ย มันมาอีกแล้ว
มันไปฝั่งนู้นแล้วไหนนะ
เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย
หล่นมาก
ฉันว่านะถ้าละแวกเนี้ยมันมีเยอะขนาดเนี้ยฉันว่าเราย้ายดีไปเนี่ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามา
ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดทุกตัว และจะจับพวกแกมาทำตุ๊กตาเหมือนกับฉัน
โอ้โหถ้าใช้เป็นตุ๊กตานี่คือไม่มีใครซื้อนะมันไปแล้วปังฉันขอเอาไฟไปเพิ่มแล้วกัน
ฉันด้วยแก
เฮ้ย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 ฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเหมือนกัน
ฉันได้ยินอะ ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยสองด้านเลยเหมือนกับว่ามันจะมา
เฮ้ยทำไมมันออกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 แกเราก็ปิดทีวีแล้วนี่หว่า
ฉันว่าไม่น่าจะใช่ทีวีหรอกโอ้โห
โอ้โชคดีมากเลยอะที่ไม่เป็นไรเฮ้ยเราย้ายที่กันเถอะ
ฉันว่าเราสองคนน่ะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเว้ยคิดว่าเราน่าจะต้องไปหาที่อยู่ที่อื่นน่ะเพราะไอ้ตุ๊กตาพวกนี้มันคลั่งขึ้นมาเราใช้ชีวิตอยู่รอดได้ยากมากอ่ะ
โอ้ ใช่ เนี่ยตอนนี้ฉันไม่มี energy แล้วอะเลือดฉันก็ไม่มี
เออฉันเอาเลือดก่อน
ไปหาของกินเถอะ
ไอ้พวกของกินกับทรัพยากรของเราอะใช้ไปตรงนั้นหมดแล้วเราต้องเปลี่ยนที่แล้วล่ะ
แค่ฉันเดินไม่ไหวด้วยซ้ำตอนนี้ฉันไม่มี energy
มาดิมามาดิมาดิมาดิตรงมาตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยฉันเจอเบอร์เบอร์เกอร์เอ้ยโดนัทเอ๊ะอะไรเนี่ยโอ้ไม่มีสติ
ตรงนั้นเนี่ยไม่รู้ไม่อยากอยู่บ้านหลังเดิมแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าบ้านหลังเดิมมันน่ากลัวเกิน
เหมือนกัน
เอ๊ะ
อะไร
ปังปังของใหม่
อะไร
มาดูมาดู อะไรอ่ะแสงแสงอ่ะ
ไอ้หยัง เอ้ยจริงจริงอะไรอ่ะ
เฮ้ย ของใหม่หรอ หรืออะไร อ่ะ
What is this What is this อยากดูเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โห
แกกลับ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 
ไม่ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้สายไฟระยงระยางนี่มันคืออะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
ใครทำไว้อ่ะ เราเราไล่ปิดกันดีไหมบาง
ไปไปไปเดี๋ยวเขาฉันปิดขวาแกปิดซ้าย
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไอ้ตัวพวกนี้ออกมาคือมันเยอะมากนะ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อะไร
พี่แจ๊ค
เฮ้ย ไอ้ปางเจอกัน
เอาไง
ฉันขึ้นมาอยู่บนนี้ละ
ไปไปด้วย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 แก
เจอกันเจอกัน เฮ้ย ไอ้ปาง
อะไรแก
ในทีวีมันหายไปหมดแล้วอะ
แต่ทำไมฉันได้ยินเสียงอ่ะ
อะไรอะมันคืออะไรอะ
เฮ้ยอะไรแกฉันไม่ไหวฉันจะ
อ้า
อ้าเฮ้ยพี่แจงมันมาแล้วพี่แจง
อ้าช่วยด้วย เฮ้ย
พี่แจงแกเราตายแน่
โอ้โห กองทัพตัวฟ้ามาเต็มเลยอะแล้วฉันอยู่ตรงนี้คนเดียว ไอ้ปางมันวิ่งไวมาก ไอ้ปางเออ
ยังโชคดีนะที่มันติดสายไฟกันหลายตัวแก
ใช่ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนไม่ไหวแล้วนะคะ ขออนุญาตไปเลยแล้วกัน โอ้โห มันไม่ใช่ติดสายไฟมันโดนหลุดออกมาแล้วไอ้ปาง
โอ้โห
ช่วยด้วย ช่วยด้ว
ลาก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ย บ๊ายบาย วิ่งละเว้ย
วิ่งแล้วไปแล้ว
วิ่งละเว้ยไปเลย
ฉันไม่อยู่แล้วโอ้โหเราวิ่งไม่ไหวแกฉันวิ่งไม่ได้ฉันวิ่งไม่ไหวฉันไม่มี energy
แล้วมันมุดออกมาแล้วอ่ะอ้า
โอ๊ยไม่ได้ไม่รอดแน่
<chuckles>